ดูโอ้ยบังเอียดเจอวัวทุกคนนี่ วัวปลากัดทุกคนนี่ วัวนี้ทุกคนน่าจะมี มาดูกันว่าจะได้ไหมทุกคน วัวนี้สวยมาก
Sorry ass D J.
ไปบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตะกร้าของบังเอียดมันเล็กนะทุกคน ถ้าตะกร้าใหญ่ในช่วงเดียวผังตึงเลยนะ มีโอกาสได้ พอตะกร้าเล็กนี่โอกาสได้มันน้อย คือพื้นที่มันเราต้อง มีตะกร้าใหญ่ใส่เข้าไปแล้วก็ปลามันจะวิ่งเข้ามาในตะกร้าเรา มาดูกันนะบิสมิลลาห์ เห็นไหมทุกคนน้ำมันลึกด้วยไงทุกคน เราไล่ปลาออกเข้าไปในตะกร้าถ้าเราตะกร้าใหญ่ มีโอกาสได้ไหม พอตะกร้าเล็กอ่ะมันโอกาสได้มันน้อย ตะกร้าใหญ่นี่มีลุ้นมากกว่า ช้อนมั่วก็โอกาสน่าจะได้สูงกว่า อืม เนี่ยทุกคน เงียบกริบ แต่ถ้าเจอหวดนี่โอกาสได้นี่ชัวร์ชัวร์ แต่ว่าโอกาสเจอหวดในหน้าหนาวนี้มันน้อยเลยแหละทุกคน เพราะพอเริ่มเข้าหน้าหนาวปั๊บปลามันก็ จะเริ่มจำศีลแล้ว มันรู้ฤดูกาลกว่าเรานะ สัตว์อ่ะมันเป็น มันไวกว่าเราทุกคนพออะไรมาถึงมันก็ มันมันรู้มันรู้ก่อนเราอ่ะรู้ก่อนมนุษย์อ่ะ เงียบกริบ โอกาสจะได้น้อยนะ เอฟ ซี แต่ถ้าได้บอกเลยนะ ทางเปียทุกคน แต่ว่าตะกร้านี้มันเงียบ ไม่ค่อยการันตีเท่าไหร่นะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรการันตีมา ว่าจะได้ เงียบกริบเลยตะกร้านี้ อือหือ อือเงียบกริบ อือหือ แล้วน้ำลึกด้วยนะบอกเลยนะ เดินดีๆทุกคน ถ้าเจอวอดนี่สวยเลย ดูดูเดินเดินแล้วพัดบ่อได้นะ บ่อมันลึก อืม โอกาสเจอวอดยากมาก แล้วโอกาสจะช้อนได้นี่ ยากกว่าอีก ดูทุกคน เดี๋ยวไล่มันเข้าไป เงียบกริบ อือหือ รอบนี้น่าจะหลาวเลยทุกคน เพราะว่าหญ้ามันหนาหมดแล้วทุกคน อือหือโอกาสที่ ปลากัดจะวิ่งออกมาได้นี่ ยากมากอือหือ อือหือ แย่แล้วมึงเหี้ย ในรูนี้ทุกคน อือหือไม่รู้ไหนครับเงียน รูนี้เหรอโอ๊ย ตรงนี้นะวะเอ๊ะ อือหือ อือหือนึกว่าจะมีวอร์ด นึกว่าจะมีวอร์ดให้ช้อน ที่ไหนได้ ไม่มีเลย อือหือ อือหือ โอ้โหเดินยากมาก อือหือ นี่คน เราต้องเดินขึ้นมาบนหญ้านี้ แล้วก็เพื่อดูขอบปลา อือหือ อือหือ เงียบกริบ เงียบกริบ อือหือเงียบไปอีก แรงเด็ดลูกแรงเด็ด ชิบหายแรงเด็ดแล้วทุกคน โอ้โหชิบหายแรงเด็ดน้ำลึกด้วยตรงนั้น เดินต่อไม่ได้ เดี๋ยวเราไปไล่ขอบข้างบนดีกว่าทุกคน มาดูกันว่าจะได้ไหม ไล่ตรงนี้ไม่ได้เสี่ยงเกิน น้ำลึกทุกคนดู อือหือ อือหือ ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาไล่ขอบดูนะ เราจะได้ไหม ขอบก็รกแล้วนะทุกคน เพราะว่า เขาห้ามเข้านะแต่ไงขอเจ้าของเขาได้ เราคือเราผู้ใหญ่เราคุยกันได้ เด็กๆคือแบบ จะชอบดื้อพูดไม่รู้ความทุกคน ฉะนั้นน้องๆหนูๆ ที่ดูคลิปนี้อยู่ ทำตามที่บังเอียดบอก อย่าเข้ามาเล่นในสวนเขานะ มันไม่ดีเข้าใจไหม ในนี้มีไหม อือหือ แลทรง น่าจะไม่ได้หลาวแห้งหมดแล้ว อือหือเฮ้ยตกใจหมด เอฟ ซี อือหือดูปลามันขึ้นมาตาย อือหือ ไม่เป็นไรเรามีแรงรับอยู่ ดูกันสิที่จริงอ่ะ บ่อนี้มีปลากัดนะ แต่ว่ามันจะจับล้างหมด ไปทุกคนมาดูแรงรับของเรา ว่าเราจะได้ไหม ในบ่อนี้ก็มีนะทุกคน ที่ เอฟ ซี พาบังเอียดมาช้อน บ่อนี้ก็มี แต่ว่าให้มันก่อวอดนี่คือแบบ น่าจะมีโอกาสบ้างแหละ เดี๋ยวเราช้อนดูนะ อืมนั่นไงลูกปลาทุกคน สองตัว วอดก็น่าจะอยู่ที่เขียวๆข้างนอก เอ้ยเอ้ยทุกคนลึกไม่ได้ อย่าลงไป พัดได้ทุกคน แถบแถบนี้ นี่ทุกคน อือหือ อือหือเงียบกริบ เงียบกริบ ที่เรามาช้อนแถวนี้เราเผื่อว่ามีฟองทุกคน โอ้โหได้มาตัวหนึ่งทุกมัน เพราะเขาจะมีฟองมีหวอดแบบนี้ อืมน้ำมันลง น้ำมันลด อืม โอกาสได้เลยน้อย น้อยมาก เงียบกริบ มา เนี่ยหมายเนี่ย หมายสำคัญ ที่ไม่สำรอง <laughs> แต่ลุกแบบสำรอง ไม่ได้สำคัญที่สำคัญก็มีปิง ด้วย มาดูกันว่าจะได้ตัวไหมหมายนี้นะ น้ำก็ ลดได้แหละ ต้อง มาบ่อยๆเพื่อทำที่ให้มันอยู่นะคุณ ทำที่ปลาอยู่เราก็ สามารถช้อนปลาได้ เนี่ยพอรกคือแบบเราต้องแกวก ซึ่งมัน ไม่เหมาะกับการแกวกแล้วช่วงนี้คนก็จะไหม มันรก อือหือ น้ำก็เพิ่งติดน่าจะเพิ่งติดใหม่ๆปกติบังเอียดมาตรงนี้ได้บ่อยเลย ได้ประจำทุกคนดูดูนี้ แต่เดี๋ยวนี้มัน ไม่มีแล้วทุกคนมันหายไปแล้ว มันสูญไปแล้วมัน ไม่มี บังเอียดใช้แกวก เรียบร้อย แกวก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 แล้วทุกคน เงียบกริบ ไม่มีแล้ว ถ้าเราตักมั่วๆนี่เราเอาโอกาสจะได้ก็น่าจะมีนะ ให้ไม่ขอแรงไปก่อนสักพัก ให้ปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากัน อือหือ อือหือทุกคนดูลูก แห้งด้วย เรียบร้อยหอยเสียบ อือหือ แค่มาหาจริงๆแหละไม่ได้ ข้างบนอ่ะ มาดูข้างบนสิ ข้างบนนี่น่าโอกาสน่าจะมี โอ้โหรกจริงเลยว่ะ คือไม่มีใครมาช้อนนานเลยทุกคน ก็เลยมันทำให้รก ก็บังเอิญมาช้อนอยู่คนเดียว อือหือดูทุกคน ลุกแบบเข้าไม่ถึงอ่ะ อือหือ อือหือ เฮ้ยนี่รอยหัวแน่เลย รอยหัวมันจะทำให้มีปลา และรอยปลามันจะทำให้มีหัวแห่ ไม่มี ไม่มีหรือว่าน้ำแห้งรอบนั้นมันไปหมดแล้ว เรียบร้อยเสร็จเซล จบข่าว จริงเป้ง เจอวัวทุกคนนี่ วัวปลากัดทุกคนนี่ วัวนี้ทุกคนน่าจะมี มาดูกันว่าจะได้ไหมทุกคน วัวนี้สวยมาก โอ้โหได้มา นี่ทุกคน เป็นคู่นะทุกคนผู้เมีย โอ้วัวใหม่ๆเลย น่าจะดินะระดับ แต่ว่ามัน ตัวเมียมันใหญ่นะตัวผู้ไม่ใหญ่ แล้วก็เก็บไปอันนี้เวลาทุกคนนี่ นี่ สรุปลาว ได้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปเลยคลิปอื่นต่อจริงเป็นผมเป็นดับเบิลสวย